สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันหวยออกนะครับ ซื้อหวยไม่ถูกเผื่อได้ของแจกของฟรีบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวศูนย์ถ่ายเอกสารทุกคนนะครับ วันนี้ผม ร้านบ้านคอมแอนด์ก๊อปปี้ปริ้นจังหวัดเลยนะครับ ผมจะมานำเสนอ วิธีทำปก เอ สาม นะครับ โดยวิธีผมทำจาก Photoshop นะครับ เริ่มเข้า Photoshop เลยนะครับ Photoshop ขึ้นมานะครับ เลือกไซส์กระดาษนะครับ เลือกไฟล์นะครับ มาที่ไฟล์ ไฟล์แล้วที่ New นะครับ เลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ เลือก เราจะตั้งไซส์กระดาษนะครับ คือผมจะตั้งตัวอยู่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตั้งเป็น สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งเป็น สามร้อย นะครับ เอาเป็น สามศูนย์ห้า แล้วกันครับ <coughs> แล้วก็โอเคนะครับ ตั้งโหมด ซี เอ็ม วาย เค นะครับ โอเคแล้วนะครับ จะขึ้นไฟล์ขึ้นประมาณนี้ขึ้นมานะครับ จากตรงนี้นะครับ เราจะแบ่งนะครับ แบ่ง แบ่งหน้านะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นส่วนหน้าปก ฝั่งนี้จะเป็นหลังหน้าปกนะครับ หลังเล่ม อันนี้หน้าเล่ม วิธีของผม ผมจะ ทำขนาดก่อนนะครับ ขนาด <coughs> ตรงหัวตรงนี้นะครับ ผมจะเผื่อไว้ห้ามิลนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณห้ามิล ห้าหกมิลนะครับ มันหกมิล แล้วก็ ตรงนี้เราจะตั้งเป็นกระดาษมันยาวยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดเราก็ตั้งยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดเซนนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งไว้หกมิลนะครับ แล้วก็ ให้มันกลับมาแนวนอนเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือเส้นตรงนี้ ผมจะแบ่งไว้เพื่อไม่ให้ ให้ไม่ให้ตัวหนังสือล้นออกมาเกินนี้ <coughs> เพราะว่ามันจะหายนะครับ ตัวหนังสือจะหาย ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเราจะทำสันก็ วัดเอาว่ากี่มิลนะครับ แล้วแต่ขนาดสันนะครับ สันเล็กสันใหญ่ อันนี้ที่ผมทำไว้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำ center ไว้เรียบร้อย center center ปกนะครับ center ของหน้าปกข้างหน้านะครับ ว่าจะตรงกลางอยู่ตรงไหน วัดจากตรงนี้มานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เส้นเส้นตัวนี้มาถึงเส้นตรงนี้ ยี่สิบเอ็ดเซนนะครับ โอเค แล้วเราก็ออกแบบปก แล้วแต่คนจะออกแบบนะครับ ผมจะออกประมาณนี้ โอเคมี อันนี้ผมทำสำเร็จไว้แล้วนะครับ นะครับ อันนี้ผมจะทำสำเร็จไว้แล้ว เพื่อความรวดเร็วนะครับ <coughs> แล้วเวลาสั่งปริ้นนะครับ เนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ ผมจะไม่เอามาชิด ชิดด้านขวาสุดไม่ไม่ให้เกินเส้นตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาสั่งปริ้นออกมาตรงเลยเส้นตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ ผมจะ ผมจะไม่เอามาชิดเลยเผื่อตัด ครับ เราต้องเราเราต้องเผื่อไว้นะครับ เวลาสั่งปริ้นนะครับอ่าตัวนี้ ทำเป็น Canon นะครับ ผมผมจะปริ้นจาก Canon นะครับ Canon ไอ อาร์ ซี สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่ เวลาสั่งปริ้นนะครับ ต้องกลับกลับหัว ตัวนี้นะครับ ให้มาอยู่แนวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น Canon นะครับ เวลาสั่งปริ้นนะครับ อ่า <coughs> Canon เราต้องตั้งไซส์กระดาษไว้ก่อนนะครับ มาที่ Start นะครับ Start มาที่ David and Printer นะครับ <coughs> โอเค มาที่ Canon ไอ อาร์ ซี สามศูนย์แปดศูนย์ เลือกตรงนี้นะครับ Printing ตัวนี้นะครับ พอตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เราก็จะเริ่มตั้งไซส์กระดาษกันนะครับ มาที่ Custom Paper Size นะครับ เราก็เลือกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตั้งเป็น อ่า สามศูนย์ห้า นะครับ มันจะบอกอยู่ไม่เกิน ไม่เกิน สามร้อยยี่สิบ เราตั้ง สามศูนย์ห้า ตัวนี้ตั้งเป็น สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น สามศูนย์ หรือว่าเอาเป็น สี่ห้าเจ็ด คูณ สามศูนย์ห้า หรือว่า สามศูนย์ห้า คูณ สี่ห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ Register Register ปุ๊บ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ พอเราตั้งเสร็จตรงนี้นะครับ เราก็เราก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็โอเคไปเลยนะครับ <coughs> ย่อ อ่า ปิดตรงนี้ออกไปเลย นี้ปิดออกไปเลยนะครับ เราจะมาปริ้นนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูที่เครื่องถ่ายเราก่อนนะครับ <coughs> ใส่กระดาษเข้าไปนะครับ ใส่กระดาษเข้าไปครับ กระดาษ เอ สาม นะครับ กระดาษปก เอ สาม เรามาดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอ ตัวนี้ผมตั้ง อ่า ตัวนี้มันจะมีโชว์ของผมจะมีโชว์ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว สามศูนย์ห้าคูณสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาเลือกตรงนี้ก็ได้ครับ คลิกตรงนี้ครับ คลิกเลย แล้วก็ตั้งไซส์เลยครับ อ่า ตัวนี้เป็นสังเกตตัวนี้นะครับ สี เราตั้งสุดเลย สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวนี้ตัวล่าง สามศูนย์ห้า นะครับ อ้าว สามศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า ครับ แล้วก็โอเคนะครับ โอเค แล้วก็ next นะครับ แล้วก็เลือกความหนาของกระดาษนะครับ ผมใช้อาร์ตมันอยู่ หรือว่ากระปกปกหนาก็ใช้ Heavy สอง นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็กดเดินไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นการเรียบร้อยของการตั้งหน้าเครื่องเสร็จ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าเครื่องเรามาดูที่ก่อนที่เราจะปริ้นนะครับ มาดูที่คอมอีกรอบ <coughs> มาที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ ปริ้น นะครับปริ้น มาดูมาเลือกปรินเตอร์นะครับ ผมใช้ ไอ อาร์ ซี สามศูนย์แปดศูนย์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก อ่า Print Setting Print Setting นะครับ เรามาเลือก อ่า กระดาษที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ สามศูนย์ห้า คูณสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เลือกตัวนี้ สามศูนย์ห้า คูณสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อ่า หนึ่งแผ่น เรามาเลือก Paper ตัวนี้นะครับ ก่อนก่อนเราจะมาเลือกตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาเลือกตรงนี้ เรามาเลือกตรงนี้ก่อน Paper Source มาเป็น Bypass ก่อนนะครับ เลือก Bypass ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะขึ้นให้เรากดโอเคอะไรนี้แหละครับ ตัวนี้นะครับ Quality เอ่อ ตัวนี้นะครับ เราเลือกเป็น Photo นะครับ Photo แล้วก็มาเลือก ตั้งตามนี้นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้ฝนตกหนักด้วยครับ หน้าร้านผม ปริ้นนะครับ ปริ้นกดดันผิดครับ อ่า ตัวนี้นะครับ พอเราตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สั่งปริ้นได้เลย นะครับปริ้นออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกระดาษไซส์สิบ อ่า สิบ สิบสองคูณสิบแปดนะครับ มันจะยาวกว่าตัวกระดาษ อ่า กระดาษอาร์ตมันตัวธรรมดานะครับ ที่เป็นห่อนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ มันจะเหลือขอบนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะใหญ่กว่า เอ สี่ นะครับ เอ สี่ ธรรมดานะครับ อันนี้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะครับ จะใหญ่กว่าเยอะครับ ดูครับ นี่ครับ ครับ ถ้าเราเทียบ กระดาษ อาร์ตมันหรือว่ากระดาษปกทั่วไป มันจะเต็มพอดีนะครับ เต็มพอดีเลย เห็นไหมครับ เต็มขอบพอดี โอเคนะครับ เครื่องก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เป็นเส้นแล้วครับ โอเคครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝนตกหนักด้วย ดึงเครื่องแทบไม่ทันครับเมื่อกี้ จังหวัดเลยนะครับฝนตกครับไม่หนาวครับ ขอจบการนำเสนอนะครับ ของร้านบ้านคอมแอนด์ก๊อปปี้ปริ้นนะครับขอบคุณมากครับผม